สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรเด่นบน จะมีทั้งหมดสองสูตร ประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็จะวางเป็น เอ่อ เป็นเด่นบนนะคะ มีทั้งหมดสองสูตร สองสูตร เป็นสูตรง่ายๆนะคะ เบาๆ เบาๆสมอง เอ่อ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบห้านะคะ เอ่อ ส่งท้ายของวันสงกรานต์แล้วนะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สามวันแล้วนะคะ ก็บางท่านนะคะ ที่เป็น เอฟ ซี ของทางช่องของอาจารย์ก็ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะคะ เอ่อ พักผ่อนอยู่กับบ้านนะคะ เนื่องจากว่าก็กลัวนะคะ จะไปติดโควิดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อยู่บ้านดีกว่านะคะ ว่างๆก็นอนชมคลิปของอาจารย์ไปนะคะ แล้วก็คิดสูตรต่างๆนะคะ ที่อาจารย์สอนไป แล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวเองนะคะ จะถูกจะผิดก็ทำด้วยตัวเองนะ ค่ะ ทีนี้อาจารย์มีเด่นบนนะคะ จะเป็นเนี่ยเอาแค่นะคะ ร้อยบนกับสิบล่างนะคะ บวกกันได้เท่าไหร่ แล้วก็ลบหนึ่งนะคะ ลดลงไปหนึ่งตัวนะคะ ลดแต้มไปหนึ่งแต้ม จะเป็นสูตรที่หนึ่งนะคะ แล้วสูตรที่สองเราก็จะเอาพันนะคะ บวกร้อยบน บวกหน่วยล่างก็มีค่าเท่ากับ x นะคะ สูตรนี้เอ่อมามากกว่านี้นะคะ มาตั้งแต่งวดที่ออกอะไรเดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนนะคะ อันนี้ อันนี้เป็น อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะ อันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะคะ สูตรเก่ากับสูตรใหม่มาเจอกันนะ ก็มาก่อนหน้านี้สองสามงวดนะคะ อันนี้อาจารย์จะทำมาให้ดูแค่ห้างวดพอนะคะ แล้วงวดที่เราจะใช้นี่เป็นงวดที่หกนะ เอามาแบบสั้นๆนะคะ ตัดมาให้ชม อันนี้ก็อาจจะมามากกว่านี้นะคะ สูตรที่สองนี่อาจจะสักงวดสองงวดอย่างนี้นะคะ อันนี้มาดูตั้งแต่งวดที่ออกสามศูนย์แปดเลยนะคะ สามศูนย์แปด เดี๋ยวทำไปคู่กันเลยนะคะ ทำไปคู่กัน อาจจะทำออกงวดนี้นะคะ สามศูนย์แปด แล้วก็จะย้อนไปหนึ่งงวด เดี๋ยวทำสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองคู่กันเลยนะคะ อาจจะเห็นความแตกต่างของทั้งสองสูตรนี้อ่ะ ตรงร้อยบนกับสิบล่างนะคะร้อยบน บวกสิบล่างร้อยบนก็คือเลขหนึ่งสิบล่างก็เลขเก้าเอาสองตัวนี้มาทำการบวกกันก็ได้สิบนะคะแล้วก็ลดไปลบหนึ่งก็เหลือเก้านะคะออกสามศูนย์แปดก็มาที่ศูนย์นะคะ ส่วน สูตรที่ สองนี่นะคะสูตรที่สองนี้เราจะเอาพันร้อยบนหน่วยล่าง พันร้อยบนหน่วยล่างศูนย์หนึ่งแล้วก็สองสามตัวนี้นะคะศูนย์หนึ่งแล้วก็สองบวกกันก็ได้สามนะคะหวยก็ออกสามศูนย์แปดก็มาที่เลขสามเลยนะคะ อันนี้เป็นไม่ชนกันนะคะก็จะมาโอ้จานติ๊กผิดนะคะเดี๋ยวเอาสีนี้ดีกว่า จานเออพอไม่ชนกันมันจะมาเป็นตัวตัวโต๊ดนะคะออกมาที่สาม ตรงนี้มาได้ที่เลขสามนะคะเลขสามของหลักร้อยตรงนี้ศูนย์กับเก้าก็มาที่เลขศูนย์นะคะก็ได้คู่โต๊ดเป็น สามศูนย์สามเก้าแบบนี้นะคะ โต๊ดสองตัว อ่ะ นี้มาที่เลขศูนย์นะคะ อันนี้ก็เป็นไขว้ได้นะคะอันนี้เอาไขว้เป็นคู่โต๊ดนะคะ ต่อมาเป็นงวดที่สองนี่เราก็จะ มาดูตรงสามศูนย์แปดเราก็จะเอาร้อยบนกับสิบบน ร้อยบนก็สามสิบบนก็ศูนย์นะคะเอา ร้อยบนกับสิบล่างนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ขอโทษนะคะร้อยบนเลขสามสิบล่าง เลขสามนะคะ ร้อยบนกับสิบล่างอย่างนี้ค่ะสามกับสามสามสามบวกกันเป็นหกนะคะหกลบหนึ่งก็เหลือห้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลดแต้มมาออกที่ห้าเก้าเจ็ดนี่ก็จะมาที่ห้านะคะที่เป็นหลักร้อยส่วนส่วนนี้ก็พันร้อยหน่วยล่างพัน สี่ร้อยสามหน่วยล่างศูนย์ สี่สามศูนย์ เอามาทีเดียวนะคะสี่สามแล้วก็ศูนย์บวกกันเป็นเจ็ดนะคะเป็นเจ็ด ก็ได้มาที่เลขเจ็ดนะคะนะ ตัวนี้ก็จะ ตัวเดียวนะคะก็เข้ามาที่เลขเจ็ด อันนี้ก็ อันนี้มันเจ็ดแล้วก็หกห้าก็จะได้เป็นเอ่อเจ็ดหกกับเจ็ดห้านะคะก็จะได้เป็นคู่โต๊ดนะคะหลัก มีห้าอยู่ตรงนี้นะคะ นี่จะได้ห้าตรงนี้ส่วนอันนี้ศูนย์ก็อยู่ตรงนี้นะเป็นคู่ คู่ถ่างนะคะอันนี้ก็คู่หน้านะคะ ของสองสูตรนี้นะ อ่าต่อมาเป็นงวดที่สามนะคะ เราเรียนยากๆไปมากแล้วนะคะเอาเบาๆเบาๆสมองบ้างนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะเป็นเก้าศูนย์ห้า สามศูนย์แปดแล้วก็ห้าเก้าเจ็ดนะคะห้าเก้าเจ็ดเราก็จะมาทำต่อเป็น งวดต่อมา ร้อยบนสิบล่าง ห้ากับห้านะคะ เอาห้ากับห้า มา ตั้งนะคะบวกกันเป็นสิบ แล้วก็ลดลงไปก็เหลือเก้านะคะออกเก้าศูนย์ห้า สำหรับอันนี้ก็จะมาถึงสองตัวเลยนะคะ มาทั้งศูนย์ทั้งเก้านะคะสองตัวนี้ ส่วนสูตร ที่สองนี่นะคะเราก็จะใช้ พันร้อยบนหน่วยล่างพัน แปดห้าเจ็ดนะคะแปดห้าเจ็ด เอามาตั้งนะคะแล้วก็ทำการบวกกันแปดกับห้าเป็นสิบสาม สามบวกกับเจ็ดก็เป็นศูนย์ก็ได้ที่เลขศูนย์นะคะ อันนี้ก็ตัวชนนะคะที่เลขศูนย์นะ ถือว่าเออถ้าหวยยังไม่ออกอย่างนี้ก็ถือว่ามาที่ตัวชนก็แล้วกันนะคะถ้าอันนี้ไม่ชนก็ ไขว้กันนะคะเป็นโต๊ด ต่อมาเราดูงวดที่สี่นะคะ ตรงเก้าศูนย์ห้า ร้อยบนกับสิบล่างเก้า กับ ศูนย์นะคะเก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์ก็เป็นเก้านะคะเก้าลบหนึ่งก็เหลือแปดออกแปดหกเจ็ดนะคะก็มาที่แปดซึ่งเป็นหลักร้อยนะคะ มาที่แปดนะคะ ต่อมาสูตรที่สองเราก็จะ ดูพันร้อยหน่วยล่าง หนึ่งเก้าแล้วก็เจ็ดนะคะ เอาหนึ่งเก้าเจ็ดมาเป็นสิบเจ็ดนะคะบวกกันเป็นสิบเจ็ดก็ได้เจ็ด อันนั้นเจ็ดกับแปดกับเก้าก็ไม่ไม่ไม่ชนกันนะคะก็มาตัวไขว้นะคะ ตรงนี้มาที่เจ็ด ฝั่งทางนี้ก็มาอยู่ตรงนี้ก็เป็น คู่ทางนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเก้า มีเก้าด้วยตัวหนึ่งก็เป็นคู่หน้าอันนี้ก็เป็นคู่ทางอย่างนี้นะคะ ต่อมาตรง แปดหกเจ็ดนะคะแปดหกเจ็ด เราก็จะมาดูที่ ร้อยบนกับสิบล่างก่อนนะคะร้อยบนแปดกับศูนย์ เอาแปดกับศูนย์ก่อนแล้วกันนะแปดกับศูนย์บวกกันก็ได้แปดลดลงมาก็เป็นเจ็ดนะคะออกหกหนึ่งแปดก็จะมาที่ตัวเลขแปดเข้ามาที่หลักหน่วยนะคะ อาจารย์ลืมขยับนะคะ ร้อยบนก็แปดนะคะสิบล่างก็ศูนย์บวกกันเป็นแปดลดลดลงมาก็เหลือเจ็ด หกหนึ่งแปดก็มาที่เลขแปดนี่นะคะ ต่อมาเป็น สูตร พันร้อยบนหน่วยล่างนะคะพัน เจ็ด แปดแล้วก็สามเจ็ดแปดสามนะคะนี่จะเป็นเลขเจ็ดนะคะแล้วก็เลขแปดแล้วก็เลขสาม บวกกันนะคะเป็นสิบแปดนะเป็นสิบแปด ก็ได้เลขแปด อ่า เป็นตัวชนนะคะอันนี้ชน ชนที่เลขแปดนะคะชนแปด มาดูงวดที่เราจะใช้นะคะสำหรับงวดวันที่ สิบหกเมษายนนะคะเดี๋ยวดูตรง สูตรที่หนึ่งก่อนนะคะร้อยบน กับสิบร้อยก็หกหนึ่งแปดอยู่แล้วนะคะเลขหกล่างก็หนึ่งหนึ่งศูนย์ก็คือเลขหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น หก บวกกับหนึ่งก็เป็นเจ็ด เจ็ดลดลดลงไปหนึ่งก็เหลือหกนะคะก็ได้เจ็ดกับหกถึงเป็นสูตรที่หนึ่งนี่ ส่วนสูตรที่สองเราก็จะมีพันร้อยบน หน่วยล่างพัน ศูนย์ร้อยบนหกหน่วยล่างศูนย์ พันร้อยบนหน่วยล่างนะคะ ก็จะเป็น หกนะคะได้หก จะชนกันที่เลขหกนะคะเออ จะมาต่อไปไหมนะคะเลขหก ลองดูนะคะ ก็ตามที่เราเคยจับเอาไว้นะคะ จะมี จับไปตามตามสิบหน่วยแล้วก็ตามแต้มด้วยนะคะก็จะมีแปดห้าแปดหกอะไรอย่างนี้ลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าหกไม่มานะคะอาจารย์ก็อยากอยากจะฝากไว้ว่าเออ สำหรับงวดนี้นะคะสอง สอง สองกับสี่นะคะก็เด่นอยู่นะคะ นะคะมีเด่นอยู่สองตัวนะคะที่อาจารย์ อาจารย์ก็ชอบอยู่นะคะ สองกับสี่นะคะ มีเป็นบางสูตรได้มาจะเป็นตัวเด่นเด่นบนนะ เด่นบนเนี่ยไม่ทราบว่าจะมาต่อหรือเปล่านะคะสำหรับสองตัวนี้นะ สองกับสี่นะคะ แล้วก็จะมีเด่นบนนะคะที่ทำไว้ได้นะคะก็มีเจ็ดกับแปดนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะตัวชนที่หกนี่ อันนี้ก็มีตัวชนที่เป็นหลักสิบบนชนกันที่แปดนะคะ มีตัวชนตัวเดียว ก็เป็นมีเลขแปดเหมือนกันนะคะมีเลขแปดนะอันนี้ก็เป็นเลขหกอย่างนี้นะคะ มีเลขแปดแล้วก็มีเลขหกที่เป็นแบบตัวเดียวนะคะ ได้สองตัวแล้วเนี่ยถ้าแปดนี้ไม่มานะคะจะเป็นเจ็ดหรือเปล่านะคะก็สองสูตรนี้เป็น มีทั้งหมด อาจารย์ลงไปให้หนึ่งสูตรนะคะแล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็มีเป็นเจ็ดกับแปดเหมือนกันนะคะอาจารย์เลือกลงไปให้ดูชมแค่สูตรเดียวเพราะมันได้เจ็ดแปดเหมือนกันจะเป็นชนทั้งคู่เลยนะคะสำหรับอันนี้อันนี้จะเป็นเจ็ดกับหกและอันนี้จะเป็นเลขหกนะคะเราก็จะได้เลือกว่าเออหกไหมนะ สูตรนี้เจ็ดหกก็มาด้วยกันได้นะคะเพราะว่าอันนี้มันยังมาศูนย์เก้าได้นะคะ ต้องดูดีๆด้วยนะคะบางสูตรมาได้ถึงสองตัวแต่สำหรับอย่างนี้นะคะสูตรตัวเดียวเนี่ยอาจารย์ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะไปต่อไปไหมอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็ชนนะคะอันนี้มัน แปดกับเจ็ดอันนี้แปดก็ยังยังมาอยู่อันนี้เจ็ดกับหกแล้วอันนี้หกไม่ทราบจะมาต่อไปไหมนะ อ่ามี ท่านผู้ชมอยากจะให้อาจารย์ วางสูตร สูตร เขาเรียกอะไรสูตรอมตะนะคะ เออเขาคอมเมนต์มาว่าบอกว่าหาไม่เจอนะคะเอออาจารย์สอนไปแล้วนะคะแล้วก็สอนสูตรด้วยแล้วก็วางให้ชมจริงๆแล้ววางให้ชมแทบทุกงวดนะคะแต่บางทีอาจารย์ก็ไม่ได้บอกสูตรไปนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะใช้โอกาสนี้นะคะลองลองวางอีกนะคะอมตะ เดี๋ยวอยู่ที่ไหน พอมีเวลาอยู่เยอะนะคะ อาจจะคุยกันได้ต่อนะ อมตะ หาเจอไหมเนี่ย สูตรเด่น ก็น่าจะอยู่ ที่เล่ม นี้นะ เพิ่งจะวางให้ไป เนี่ยค่ะเจอพอดีนะคะ จะเป็นสูตรนะคะสูตรนี้ คือว่า เป็นสูตรที่เราเหมือนเราใช้ได้ตลอดชีพนะคะเป็นสูตรเด่นบนนะคะเป็นสูตรอมตะนี่ค่ะจะใช้ร้อยบนบวกร้อยบนแล้วก็บวกหน่วยบนนะคะมีค่าเท่ากับ x บวกห้าบวกหนึ่งแล้วก็บวกสามตามนี้นะคะ เอ่ออาจารย์ทำให้ชมนะคะเป็นตัวอย่างตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่นะคะแล้วก็หกสิบห้า หกสาม หกสี่แล้วก็หกห้านี่นะคะ หกสิบสามก็จะเริ่มอาจารย์ทำเริ่มแต่งวดที่ออกสองสองเจ็ดนะคะแล้วก็จะอาจารย์จะเขียนตกไปหนึ่งงวดนะคะก็คือสี่ศูนย์สามอยู่ตรงนี้นะก็เข้าด้วยนะคะมาทั้ง ทั้งสี่แล้วก็ทั้งสามเลยนะคะแต่เขียนไว้ตัวเล็กๆนะคะเดี๋ยวมันจะทำให้ เออเลอะเทอะนะคะเพราะมันผ่านมาแล้วเป็นดูแค่เป็นสถิติเฉยๆนะคะ เป็นสถิติให้ชมนะคะอาจารย์จะสไลด์ให้ชมนะคะนะคะมีหลุดนะคะ สูตรนี้ถึงหลุดถึงยังไงอาจารย์ก็จะทำมาตลอดเวลาเลยนะคะจะใช้มาเรื่อยๆนะคะ ใครชอบก็เก็บไว้ชมนะคะไม่ได้เสียหายอะไรนะคะจะเป็นสูตรมีแค่สี่ตัวนี้นะคะจะฉันจะฉันจะใช้สี่ตัวทีนี้ตั้งแต่ตรงศูนย์หกแปดนี้ก็คือของปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะตรงนี้นะ ศูนย์หกแปดนี่ ก็จะ มาเรื่อยๆยังไม่หลุดนะคะของปีหกห้าสำหรับงวดนี้เราก็จะเอาสิบบนก็คือเลขหกนี่มาสองครั้ง อ่าแล้วก็เอาหน่วยบนซึ่งเป็นเลขแปดนี้ก็มาสองครั้งหกสองเป็นสิบสองนะคะแล้วเอาสองกับแปดบวกกันก็เป็นสิบหมดไปนะคะเหลือแปดตัวนี้ก็ยกมาเลยตัวแรกเราก็จะบวกที่ห้าก็คือเลขตัวแทนนะคะเป็นแปดแล้วก็สาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะคะแล้วก็เอาสี่บวกสามเป็นเจ็ดเราจะได้ตัวเด่นที่แปด สามแล้วก็สี่ เจ็ดนะคะแปด สาม สี่ เจ็ด ของงวด วันนี้นะคะสิบหกเมษายนนี้นะคะ อ่า วางพยายามจะวางให้ชมนะบางท่านก็ชอบสูตรแบบนี้นะคะเพราะว่าเป็นสูตรไม่ต้องไปหาบ่อยๆนะคะบางครั้งสูตรบางทีนะ กรณีถ้าหลุดไปอย่างเงี้ยค่ะทำต่อไปนี้บางทีก็หลุดยาวไป สามสี่ งวดเลยนะคะ หลุดไปเลยอย่างเงี้ยอันนี้มันหลุดแล้วมันก็จะเข้านะคะสังเกตนะคะถ้าหลุดแล้วก็จะเข้าตามปกตินะคะ ตามนี้นะ อาจารย์บอกให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์แค่เอาสูตรอมตะมาฝากให้สมาชิกที่เขาขอมานะคะเผื่อเขาจะรออาจารย์อยู่นะสำหรับ ท่านผู้ชมทั่วๆไปก็อาจารย์ก็ฝากนะคะเฉพาะตรงนี้ให้ชม นะ สูตรนี้นะคะสองสูตรนี้ เจ็ดกับหกแล้วก็ตัวสูตรที่สองนี้ก็ได้หกนะคะก็ชนกันที่หกจะมาต่อไปไหมนะคะเดี๋ยวใครอยากชมคลิปไหนก็ลองคอมเมนต์มานะคะก็ใกล้ถึงเวลาจะส่งข้อสอบแล้วนะคะอาจารย์ก็ ถ้าว่างก็จะทำลงให้ชมนะคะแล้วก็ทำมาให้ชมเยอะแยะแล้ว และอย่าลืมไปดูคลิปแรกเลยนะคะคลิปที่หนึ่งนะคะที่เป็นสูตรครบบนนะคะเออส่วนใหญ่จะมาหนึ่งร้อยสิบหน่วยจะมาไม่ครบอยู่ประมาณ สี่ห้า งวดนะคะจากยี่สิบกว่างวดนะคะจะเป็นคลิปแรกเลยที่อาจารย์วางให้ชมนะคะลองขับเข้าไปชมดูนะคะ เออลองจับดูนะคะบางท่านไม่อยากได้หนึ่งร้อยสิบหน่วยก็ลองจับแค่สิบกับหน่วยดูแล้วก็ลองเอาแต้มไปจับเหลือเลขไหนนะคะรู้สึกว่าถ้าเกิดจะจับเป็นแปดหกน่าจะมีอยู่ด้วยนะคะแปดหก แปดกับหกก็เป็นสิบสี่ก็ได้แต้มด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนเดี๋ยวพบอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ